ชอบนาย
ดูสิ
ผมสวย ผมสวยท้อง
สวัสดีค่ะ
ทุกคน ช่วยชิคกี้พายด้วยชิคกี้พายทำใจไม่ได้อะที่จู่ๆอะผมสวยอะหายไปอะ
ชิคกี้พายเป็นอะไรอ่ะร้องไห้ทำไม
ลูกฉันหาย
ไททันหายชาเลตหายเหรอ
ฉันอะเลี้ยงตุ๊กตามือสังหารเป็นลูกฉันอะเขาอยู่กับฉันอะเขาดีทุกอย่างเลยนะแต่ตอนนี้ก็หายตัวไปเธอช่วยฉันด้วยถ้าฉันไม่มีผมสวยอะฉันอยู่ไม่ได้ฉันคิดถึงเขาอะ
ใจเย็นๆนะชิคกี้พาย
เธอช่วยฉันหน่อยนะ
เดี๋ยวฉันช่วยเธอเอง
ติดตามชิคกี้พายตรงนี้ และกดกระดิ่งด้วยนะ
เธอว่าเราจะต้องค้นหาจากเรดาร์ของผมสวยใช่ไหม
ใช่ใช่
ถ้าเป็นตุ๊กตามือสังหารอะใครที่ดูอยู่ที่บ้านอะช่วยชี้พายด้วยนะคะ เฮ้ยผมสวยต้องอยู่ที่นั่นแน่ๆเลยอะทุกคน ชี้พายว่าเราอะรีบไปดีกว่าเร็วๆเอาของไปด้วย
ปล่อยเรานะเราอยากเป็นลูกชิคกี้พาย
อยู่นิ่งๆเธอต้องกลับไปทำหน้าที่ของเธอไปสังหารคน
ไม่ฉันไม่อยากกลับฉันไม่อยากยิงคนตายฉันไม่อยากทำร้ายคนอีก
ตามมา
ปล่อยนะ ทำไมจะต้องจับเรามาด้วย
เธอก็ต้องทำหน้าที่ของเธอไม่งั้นน่ะฉันก็จะโดนหนักเหมือนกัน
แต่เราไม่อยากกลับไปแล้วนี่นาเราชอบอยู่กับชิคกี้พายมากกว่านะเราขอร้องได้ไหมปล่อยเราไปเถอะทางองค์กรคงสร้างหุ่นตัวใหม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้เดินไป นั่งพักตรงนี้ก่อนอย่าคิดที่จะหนีไปไหนล่ะ
เราไม่หนีหรอก
ฉันจะไปติดต่อศูนย์ใหญ่ เฮ้ยหยุด จะหนีฉันไปไหนอะฮะ
ปล่อยแล้วนะ
อยู่นิ่งๆไม่งั้นอะฉันจะกดปุ่ม delete ความทรงจำเธอไป ตอนนี้ผมได้ตัวมาแล้วครับไม่พลาดแน่นอนครับ นี่เธอจะเศร้าไปทำไมฮะสุดท้ายเธอก็ต้องได้ไปอยู่ในองค์กรอยู่ดี
เราไม่ได้อยากจะกลับไปอยู่ในองค์กรซะหน่อยเราอยากกลับไปหาชิคกี้พาย
จะทำยังไงดีนะแล้วก็สงสารมันเหมือนกันนะศูนย์ใหญ่ก็ตามตัว
เราก็เดินมาตั้งนานแล้วทำไมยังไม่ถึงฐานสักทีล่ะ
ก็ฉันเห็นว่าเธอไม่อยากกลับฐานฉันก็เลยพามาเที่ยวเล่นที่สวนดอกตรงนี้ยังไงล่ะเธอเคยมาเที่ยวที่แบบนี้ไหม
ไม่เคยหรอกเราเป็นหุ่นยนต์ไม่เคยมีใครทำแบบนี้กับเราหรอก ทำอะไร
เธอก็ดูสวยมากๆเลยนะ
ขอบคุณนะ
เป็นอะไรหรือเปล่า
เปล่านายเป็นอะไรหรือเปล่า ขอโทษนะรองเท้านายพังแล้ว
ช่างมันเถอะ
ทุกคนดีนะที่พวกเราสองคนอะก๊อปปี้โปรแกรมเรดาร์นั้นอะเข้าระบบของชิคกี้พายได้อะคุณนาย มันเหมือนมาอยู่ที่นี่แต่มันเคลื่อนย้ายไปเรื่อยๆอะเรา
ไปทางนู้นดีกว่าไหม
ตก ทางนี้
ทางนี้ งั้นทางนู้นก็ได้
อ้าว แต่ว่าจุดสีแดงอะมันเหมือนจะไปทางทิศโน้นอะใช่งั้นอะเราไปดีกว่าไป
เธอรู้สึกดีขึ้นแล้วใช่ไหม
ใช่ แต่เราอยากอยู่กับเธอนะ แต่ว่าท้าย เธอก็ต้องพาเราไปฐานอยู่ดีไม่ใช่หรอ
ถ้าเธอไม่อยากไปอยู่กับฉันก็ได้นะ
เราอยู่กับนายได้จริงๆหรอ
จริงสิ เธอชอบก็ดีแล้วล่ะ
นายใจดีจัง ชอบอยู่กับนาย
รอตรงนี้แป๊บนึงนะ
โอเค
เนี่ย มันก็อยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอ ลองเดินไปดูป่ะ ไปสิ เนี่ยนั่นน่ะสิ
เธอหลับตาก่อนสิ
โอเค
ตาได้
ลืมตาได้
ดอกไม้สวย ขอบคุณนะ
นั่นมัน ผมสวยของแม่
นายใจดี ชอบนาย
กอดกับผู้คุมมอบดอกไม้ให้กันด้วย
ใช่
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะไม่แน่นะเขาว่าจะทำร้ายผมสวย
อุ้ยเธอ
ผู้คุมหายไปแล้วนี่คุณนายฉันว่านะเราอ่ะจะต้องรีบเข้าไปช่วยผมสวยไม่งั้นอ่ะผมสวยแย่แน่ๆไปค่ะ
ใช่
ผมสวยผมสวยลูกผมสวย ผมสวยกลับไปอยู่กับแม่นะ
ไม่กลับ
แม่เธอเป็นห่วงเธอมากเลยนะ
ยังไงก็ไม่กลับ
แม่เป็นห่วงลูกมากเลยนะกลับไปเถอะกลับไปเถอะกลับไปเถอะ
ไม่กลับ
กลับไปหาน้องกลับไปหาฉันเลยกลับไปหาใครเนี่ย ไปเถอะผมสวย คุณนายทุกคนจี้พายว่านะผมสวยอะต้องโดนล้างสมองโดน reset ปุ่มแน่เลยอะ
ใช่
ตอนที่อยู่กับ Chickypie อะ ไม่เห็นเป็นแบบนี้นี่
ผมสวย
Chickypie
คุณนาย
ไม่เป็นไรนะ
เกิดอะไรขึ้นอะ
โอ้ไปเถอะไปเถอะเดี๋ยวฉันพาไปป่ะ
นี่ครับ
น่ารักจังเลย
หิวไหมครับ
หิวแล้ว
ไอศครีมหวานๆสำหรับคนสวยๆแบบผมสวยครับ
โอ้ ป้อน
ไม่ได้เหรอครับ
เราจะต้องกลับบ้านแล้ว
ผมสวยก็กลับไปเถอะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งที่ฐานเองว่าผมสวย หนีไปได้ครับ
ขอบใจนะ
อ่ะชิคกี้พายข้าว1 กิโล เธอกินข้าวหน่อยนะ
นี่เธอเป็นแบบเนี้ยมาประมาณหลายสัปดาห์แล้วนะดูสิ
ทำไมฉันไม่ผอมล่ะ
ปากเธอซีดลง เธออะกินข้าวเถอะถ้าเขาจะกลับมาเขาก็คงกลับมานานแล้วล่ะ
แต่แจ็คกี้ฉันเป็นห่วงเขาอะเขาบอกว่าเขาไม่ชอบที่จะอยู่แบบนั้นเขาไม่อยากจะฆ่าคนอะใครมาขอประตูอะใครไปดูมาหน่อยสิ
โอเคโอเคกินข้าวสักนิดสักหน่อยเถอะนะ
ชี้ไหม
เธอดูสิ
แม่จ๋าหนูกลับมาแล้วจ้า
ฉันไม่ได้ตาฝาดใช่ไหมผมสวย
กัน
แต่ผมสวยผมสวยเป็นอะไรลูก
หนูจะไม่ไปไหนแล้ว
ผมสวยท้อง
ใช่ หนูท้อง
ผมสวยลูก ผมสวย
แม่ไม่โกรธใช่ไหม
แม่ไม่โกรธแม่ดีใจแม่จะมีหลานแล้วใช่ไหมแจ็คกี้ ดีใจจังเลยอะที่ผมสวยกลับมาอยู่กับแม่นะอย่าไปไหนนะ